นานาชาติไม่พอใจอิสราเอลล่ากลุ่มฮามาสบริเวณชายแดน โมดีชูนโยบายพัฒนาทางด่วนและรถไฟเข้าโค้งสุดท้ายเลือกตั้ง กำไรภาคอุตสาหกรรมจีนฟื้นตัวจากส่งออกและโครงการภาครัฐ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 28 พฤษภาคมพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็มาอัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับข่าวนี้ก็จะเป็นทางเอเชียเป็นส่วนใหญ่นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ตัวของสหรัฐเนี่ยนะครับก็ปิดทำการนะครับก็หลักๆก็จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของตัวของการเลือกตั้งของอินเดียนะฮะที่สัปดาห์นี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็จะเป็นวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยนะครับจะเป็น เฟสสุดท้ายนะคือตัวอินเดียเนี่ยเลือกตั้งเขาจะแบ่งเป็นเฟสเพราะว่าประเทศเขาใหญ่มากนะแล้วก็เลือกตั้งไม่สามารถทำได้ภายในวันเดียวก็จะแบ่งเป็นเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4ไปกันไล่ไปเรื่อยๆฮะทีละพื้นที่ทีละพื้นที่ไปนะครับก็เฟสสุดท้ายของอินเดียเนี่ยจะนับคะแนนนะจะเป็นกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ 1 มิถุนายนนะฮะก็ใช้เวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็จะรวมผลแล้วก็จะนับแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็จะได้รู้กันว่าตัวของ ประธานาธิบดีหรือว่านายกอินเดียคนถัดไปเนี่ยจะเป็นคนเดิมไหมเป็นคุณโมดีไหมนะครับหรือว่าจะมีพลิกล็อกนะฮะคือหลังผลโพลเนี่ยคือโมดีนอนมานะครับก็ต้องมาดูกันแหละนะว่าจะมีอะไรพลิกโผมานะครับฝั่งของสหรัฐก็จะเงียบๆครับผมสำหรับตัวของ สัปดาห์นี้นะครับ สำหรับตัวของตลาดหุ้นนะครับในฝั่งของสหรัฐนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดนะครับขณะที่ตัวของยุโรปครับผมก็บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยครับผมสต็อก600นะฮะบวกขึ้นมา 0.32% นะครับ CAC 40 เนี่ยนะครับบวกขึ้นมา 0.46% แล้วก็ DAX ของเยอรมันเนี่ยบวกขึ้นมา 0.42% นะครับฝั่งเอเชียครับนี่225ครับเพิ่มขึ้นมา 0.66% นะครับ CSI 300 เพิ่มขึ้นมา 1% ฮั่งเส็งเพิ่มขึ้นมา 1.17% นะครับตัวของจีนเนี่ยนะครับมีการประกาศตัวของผลผลิตตัวของกำไรนะของภาคอุตสาหกรรมออกมาแล้วออกมาดีกว่าที่คาดนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมานะฮะซึ่งก็ได้ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะมันได้แรงหนุน2อย่างก็คือตัวของส่งออกนะครับแล้วก็ตัวของนโยบายภาครัฐครับผมถ้าจำกันได้คือที่ภาครัฐเพิ่งออกไปในเดือนเมษาเนี่ยนะครับมันจะมีนโยบายที่อยากจะให้พวกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับซื้อพวกเครื่องมือเครื่องจักรใหม่แล้วรัฐบาลเขาให้เงินอุดหนุนให้เงินสนับสนุนอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้ไหนๆก็ไหนๆและ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เปลี่ยนเครื่องจักรใหม่หน่อยไหมนะฮะจะได้ มีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นดีขึ้นใหม่แล้วก็ มีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นก็เปลี่ยนมาปั๊บก็เลยกลายเป็นว่ากำไรของภาคอุตสาหกรรมก็เหมือนช่วยกันซื้อฮะในช่วยกันเปลี่ยนเครื่องจักรก็สนับสนุนกันเองตลาดของจีนก็ทำให้ตัวเลขดีขึ้นนะตลาดหุ้นก็ยินดีไปด้วยนะฮะก็นานๆดีครับที่นโยบายภาครัฐมาแล้วมัน impact จริงนะฮะมันกระทบนะฮะตัวเศรษฐกิจจริงตัวเลขเศรษฐกิจจริงตลาดหุ้นก็ค่อนข้างจะยินดีนะครับเซนเซ็กของอินเดียครับก็โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งในสัปดาห์นี้นะครับก็แฟลตนะครับ เซ็ตบ้านเราบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ 0.14% นะฮะ JCI ของอินโดเนี่ยลบ 0.62% แล้วก็เวียนเวียดนามนะครับบวกขึ้นมา 0.11% นะครับทองคำก็นิ่งๆครับปิดที่ 2,353 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะฮะหรือเพิ่มมา 0.82% นะครับ WTI เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1.2% หรือปิดที่ 78 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับพันธบัตร 2 ปีสหรัฐปิดที่ 4.9% พันธบัตร 10 ปีปิดที่ 4.4% ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งคู่นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจทั้งวัน ช่วงเมื่อวานนี้แทบไม่ได้มีอะไรเลยครับเพราะว่าสหรัฐเขาปิดทำการนะฮะก็ย้อนกลับไปก็จะมีตัวของ GDP เยอรมันนะฮะที่ประกาศมาเมื่อวันศุกร์นะครับก็ออกมา in line กับที่ตลาดคาดไว้ครับก็ลบเล็กน้อยครับ 0.2% นะฮะก็หลักๆก็จะมีแค่ GDP เยอรมันเมื่อวันศุกร์นี่แหละนะครับ ส่วนใน สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีการประชุมของ ตัวของกลุ่ม ยุโรปนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะลากจนมาถึงวันนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะมีนโยบายอะไรไหมนะฮะก็ ช่วงนี้ยุโรปกับจีนเขาทะเลาะกันอยู่นะจีนก็มีข่าวว่าจะขึ้นภาษีนะครับนำเข้ารถยนต์นะฮะจากยุโรปเพื่อตอบโต้ที่ตัวของยุโรปกับสหรัฐตอนนี้ก็มีนโยบายอยู่ถูกไหมสหรัฐเนี่ยก็มีทั้งที่ขึ้นภาษีโซลาร์เซลล์ EV จีนไปแล้วยุโรปตอนนี้กำลังพิจารณานี่อยู่ฮะมันจะมีตัวของการสอบสวนว่า จีนเนี่ยนะฮะไปสนับสนุนอุตสาหกรรม EV อย่างไม่ถูกต้องหรือเปล่าก็ตอนนี้คือสหรัฐเขาออกกฎหมายแล้วขึ้นภาษีนำเข้าไปแล้วแต่ว่ายุโรปอันนี้เขากำลังพิจารณาอยู่นะครับแล้วก็ จะได้บทสรุปเบื้องต้นเนี่ยนะครับในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคือสัปดาห์ปลายสัปดาห์นี้กับต้นสัปดาห์หน้าก็จะได้ผลการสอบสวนเบื้องต้นนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงพบว่าจีนสนับสนุนผิดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จีนก็เลยประกาศว่าเดี๋ยวจะขึ้นภาษีเหมือนกันก็เหมือนขู่ไปขู่มาฮะเพราะว่ายุโรปกำลังพิจารณาอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ต้องมาดูครับปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าก็น่าจะรู้ผลกันแล้วก็จีนก็เลยขู่ไว้ก่อนนะครับก็จะมีตัวนี้ที่ต้องดูกันแล้วก็อีกทีจะเป็นวันศุกร์เลยครับวันศุกร์ก็จะมีตัวของเงินเฟ้อ PCE ของสหรัฐก็จะเป็นตัวที่ตลาดดูต่อเนื่องหลังจากที่เงินเฟ้อล่าสุดนะฮะของเดือนเมษายนมันชะลอตัวลงมานะไอตัวเงินเฟ้อ CPI PPI นะฮะมันชะลอตัวลงมาเพราะฉะนั้นตลาดก็จะไปดูตัวสุดท้ายที่ประกาศช้าหน่อยก็คือ PCE นะก็จะเป็นวันศุกร์นี้นะครับนี่จะเป็นหลักๆที่ต้องติดตามกันนะครับ มาดูไฮไลท์ประจำวันกันนะครับอันแรกก็จะมีในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมก็ตัวของอิสราเอลเนี่ยนะครับก็มีปฏิบัติการนะฮะโจมตีกลุ่มฮามาส2จุดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวบริเวณชายแดนนะครับของ ตัวของคืออิสราเอลเนี่ยนะครับ ตัวที่เขารบกับฮามาสกันมันจะเป็นตัวที่เรียกว่าฉนวนกาซาจะอยู่ทางตอนใต้นะครับซึ่งมันจะใกล้ๆกับชายแดนอียิปต์ครับอียิปต์อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลนะฮะแล้วพอมีรบกันในกลุ่มฮามาสบริเวณตัวของกาซาเนี่ยนะฮะก็ผู้ลี้ภัยจะวิ่งลงใต้ครับเพื่อมาอียิปต์นะครับผมมันก็จะเป็นที่รู้กันว่าเฮ้ยถ้ามันมาใกล้ๆชายแดนอียิปต์เนี่ยนะฮะอิสราเอลไม่ควรจะยุ่งนะครับแต่ปรากฏว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมันมีการโจมตี2ระลอกนะฮะลอกแรกเนี่ยนะฮะจะเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับแล้วเขาไปยิงตัวของเป็นเหมือนเป็นแคมป์ลี้ภัยครับของแบบคนที่อยู่ในฉนวนกาซาแล้วเป็นประชาชนไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่จะเป็นแคมป์ลี้ภัยเขาไปยิงไอ้แคมป์ลี้ภัยเนี่ยฮะก็ทำให้ตัวของประชาชนทั่วไปเนี่ยตายนะฮะ40 หรือว่า60 คนนี่แหละนะครับซึ่งทางอิสราเอลเขาบอกว่าเนี่ยมันมีตัวของกลุ่มฮามาสนะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยแฝงตัวอยู่ นะเชื่อได้นะฮะข่าวกรองมาว่าชัวร์แน่แล้วไปโจมตีนะครับนานาชาติก็ไม่พอใจครับว่าเฮ้ยจริงๆถึงแม้จะรู้นะว่ามี2คนเนี่ยนะฮะที่เป็น ตัวของ กลุ่มฮามาสนะเจ้าที่ระดับสูงก็จริงแต่ว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปยิงถล่ม นะฮะแล้วก็ทำให้ประชาชน คนธรรมดาเนี่ยนะฮะตายไปด้วย40คนนี้มันก็ไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องนะฮะก็ส่งคนเข้ามาจับอะไรก็ทหารเข้ามาก็ว่ากันไปนะครับเท่านั้นยังไม่พอฮะก็วันถัดมาครับตัวของอิสราเอลก็มีปะทะกันนะครับบริเวณชายแดนครับปะทะกับทหารของอียิปต์นะครับที่เขาก็คุมชายแดนตามปกติฮะแต่ว่ามีกระทบกระทั่งกันแล้วก็ยิงกันแต่ว่ารายละเอียดยังไม่เปิดเผยว่าไปทะเลาะกันที่ท่าไหนแล้วก็สรุปตามรายงานข่าวก็คือมีทหารอียิปต์เสียชีวิตด้วยนะครับก็เลยเป็น2ประเด็นที่นานาชาติไม่พอใจครับว่าอิสราเอลเนี่ยจะมาล่ากลุ่มฮามาสนะครับจะมาปฏิบัติการก่อสงครามแล้วมันเริ่มกระเทือนไปยังทั้งทหารอียิปต์ที่เขาไม่ได้เกี่ยวด้วยนะฮะแล้วประชาชนที่เขาลี้ภัยอยู่เนี่ยนะฮะที่มันไม่เกี่ยวข้องด้วยนานาชาติก็ออกมาประณามยกใหญ่อิสราเอลนะฮะกับตัวของเหตุการณ์นี้นะฮะก็เป็นตัวที่เราจะต้องจับตาดูเหมือนกันนะว่าจะมีอะไรแล้วคือก่อนหน้านี้ตัวของที่ไปทะเลาะที่อิหร่านก็เงียบไปแล้วก็กลับมารบกับฮามาสนานาชาติก็บอกโอเคก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าพอมันเริ่มมากระทบแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างจะ ไม่น่ากังวลเหมือนกันนะว่านานาชาติจะไม่พอใจอิสราเอลหรือเปล่านะฮะแล้วจะไม่ช่วยแล้วก็จะมีปัญหากับเป็นปัญหาตะวันออกกลางหรือเปล่านะครับก็อย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกอย่างมันเพิ่งเกิดขึ้นครับมันยังไม่ได้มีอะไรมากนะก็นานาชาติแค่บอกถึงความไม่พอใจก็ต้องมาดูอีกทีว่าอิสราเอลจะหยุดไหมนะฮะสำหรับการที่เริ่มกระจายนะเริ่มไปทะเลาะวงกว้างเกินความจำเป็นนะครับก็เรื่องนี้ของเรามองว่ายังเร็วเกินไปนะที่สรุปว่าจะมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องดูทั้ง action หลังจากนี้ของอิสราเอลแล้วก็ตัวของนานาชาติด้วยนะครับ นโยบายข่าวถัดไปนะครับก็ มาที่การเลือกตั้งของอินเดียนะครับก็อย่างที่เราเล่าไปว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายครับวันที่1มิถุนายนก็จะเป็นเฟสสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับคุณโมดีก็ยังคงหาเสียงอยู่นะครับโดยที่คุณโมดีเนี่ยก็ชูนโยบายนะที่จะพัฒนานะครับทางด่วนรถไฟสนามบินพวกที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมโดยที่เขาโฆษณาเนี่ยนะฮะก็ที่เขาหาเสียงเพิ่มเติมเนี่ยว่าเดี๋ยวถ้าคุณโมดีเขาได้รับเลือกตั้งนะครับใน ตัวของรอบที่3นะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะทำตัวของรถไฟความเร็วสูงระหว่างนครมุมไบนะครับแล้วก็วิ่งไปที่รัฐกุจราตนะครับซึ่งกุจราตเนี่ยจะเป็นรัฐที่เขาจะไปตั้ง smart city ครับแบบว่าให้ ดึงสหรัฐดึงนานาชาติเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานที่เป็นกลุ่มไฮเทคนะก็เดี๋ยวทำรถไฟเลยนะเชื่อมระหว่างมุมไบนะที่เป็นเมืองใหญ่นะฮะแล้วก็ไปรัฐกุจราตที่จะทำ smart city แล้วก็เสนอนโยบายตัวนี้เลยนะครับผมก็ ถ้าใครเป็นแฟนคลับรายการเราเนี่ยนะครับ Eastspring เราน่าจะได้เคยได้เล่าให้ฟังนะว่าจริงๆอ่ะคุณโมดีเนี่ย2เทอมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาลงทุนกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานเยอะมากนะครับแล้วก็ประเด็นคือโดยเฉพาะในเฟสที่แล้วครับ4ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไปเจอโควิดครับมันก็เลยทำให้โครงการพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยนะครับมันล่าช้าแล้วมันจะมาเสร็จในปีนี้ครับหลายๆอันเนี่ยก็กำลังจะเปิดตัวไปก็จะมีตัวของทางด่วน8เลนนะครับที่จะเชื่อมระหว่างกรุงมุมไบกับนิวเดลีก็จะเป็น2เมืองใหญ่ครับก็เพิ่งจะมาเสร็จปีนี้ฮะแล้วก็กำลังจะเปิดใช้บริการแล้วก็มันจะลดนะครับเวลาในการเดินทางนะฮะระหว่าง2เมืองเนี่ยนะครับเขาประมาณไว้ว่าจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับระหว่างมุมไบกับนิวเดลีก็อีกหลายโครงการครับพวกสนามบินนะฮะตัวของท่าเรือทางด่วนรถไฟอะไรพวกนี้จะมาเสร็จปีนี้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นนอกจากที่คุณโมดีเขาจะหาเสียงว่าเขาจะทำต่อเนี่ยนะครับประเด็นคือถ้าคุณโมดีได้เนี่ยนะฮะสิ่งที่คุณโมดีเขาวางไว้เขาลงทุนไว้แล้วมันโดน delay จากโควิดมันจะมาเสร็จปีนี้กับปีหน้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะนั้นพอเสร็จปั๊บคุณโมดีได้ปั๊บนี้สบายเลยนะคุณโมดีก็ชวนต่อได้เลยครับจะชวนสหรัฐเข้ามาลงทุนทำ smart city อะไรพวกนี้นะครับก็จะชวนได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานมันเสร็จพอดีนะแล้วมันรองรับพอดีนะครับในปีนี้นะครับเพราะนั้นแล้วอินเดียก็น่าสนใจครับคงจะทำการเลือกตั้งถ้าคุณโมดีได้ก็จบครับไม่ได้มีอะไรแล้วก็เศรษฐกิจน่าจะไปต่อ2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่คุณโมดีทำมาแล้วเสร็จปีนี้แล้วจะทำต่อนะครับเชิญต่างชาติเข้ามานะครับอันที่2ก็คือนโยบายคุณโมดีเองเนี่ยเขาเป็น growth อยู่แล้วเขาจะเน้นอุตสาหกรรมพัฒนาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับโรงงานชวนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับเพราะนั้นแล้วตัวของอินเดียก็น่าสนใจครับถ้าเดี๋ยวเราติดตามนะครับในส่วนของ ผลการเลือกตั้งกันในสัปดาห์นี้นะครับถ้ามันออกมาปั๊บคุณโมดีได้เนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เราเชียร์นะสำหรับอินเดียนะครับใครยังไม่มีจริงเรามองว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องดูผลเลือกตั้งก็ได้นะก็สะสมได้เรื่อยๆครับยังไงก็เศรษฐกิจเขาอยู่ในเฟสเติบโตอยู่แล้วนะฮะแต่เอาช่วยอีกนิดนึงก็รอคุณโมดีได้นะฮะแล้วเข้าไปซื้อเพิ่มก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราแนะนำนะครับของ Eastspring เราก็จะมีตัวของกองทุน ตัวของ TMB India Active นะก็จะเป็นกองทุนอินเดียที่เน้นเลือกหุ้นอินเดียนะครับเป็น bottom up ครับเป็นกอง Active ครับแล้วก็ช่วงนี้ Eastspring อินเดียของเราเนี่ยนะฮะ performance ดีมากนะฮะ performance ถือว่าเป็นอันดับต้นๆอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็นะฮะข่าวล่ามาไวว่ามีคู่แข่งเราเนี่ยไปชวน Master Fund ของเราเนี่ยนะฮะเอามาเปิดเป็นกองในไทยเราเหมือนกันนะครับผมก็ฮอตฮิตมากนะฮะสำหรับตัวของ Master Fund Goldman Sachs ของเรานะครับผมก็ตัวของ อินเดียก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่เราแนะนำนะครับในช่วงนี้นะครับ สุดท้ายประจำวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของจีนครับผมก็ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้ดีหลังจากที่มีตัวเลขกำไรภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนเมษาออกมาเนี่ยมันฟื้นตัวนะครับหลังจากที่ตัวเลขล่าสุดนะครับเดือนกุมภากับมีนาเนี่ยนะครับมันทรง สุดๆครับผมก็ออกตัวเลขออกเมษาออกมาเนี่ยนะครับมันปรับตัวขึ้นมาเป็นบวกได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วถ้าไปดูในไส้ในครับมันได้จาก2อย่างหนึ่งคือส่งออกที่ทั่วโลกชะลอเนี่ยปรากฏว่ามันจะมี demand เกี่ยวกับพวกชิปหรืออะไรพวกนี้นะครับที่มันเริ่มมากระเทือนมันได้มาบวกกับจีนด้วยนะปะปลายนะครับก็ส่งออกนะดีกว่าที่คาดส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือนโยบายตัวที่รัฐบาลเขากระตุ้นนะครับให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไปซื้อเครื่องจักรใหม่พัฒนาซื้อเครื่องจักรซื้อเครื่องมือผลิตใหม่นะครับผมก็รัฐบาลสนับสนุนเงินนะฮะก็เหมือนจีนก็ซื้อกันเองครับซื้อเครื่องจักรซื้ออุปกรณ์การผลิตกันใหม่นะครับก็ทำให้กำไรของภาคอุตสาหกรรมก็ได้อุดหนุนกันเองนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นกำไรที่ดีนะครับผมก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีครับแล้วทำให้ตลาดหุ้นขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ตรงจีนเนี่ยของ Eastspring เราเนี่ยนะครับจริงๆเราเชียร์มาตั้งแต่สักประมาณ2เดือนที่แล้วนะตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้วนะครับผมก็จริงๆเรามองว่าปิดเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับถ้าใครได้ซื้อตามคำแนะนำของเราเนี่ยนะครับคือถ้าใครซื้ออยู่แล้วถืออยู่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะได้กำไรเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าตอนถ้าใครซื้อ ประมาณต้นเดือนเมษาตามที่ Eastspring เราแนะนำเนี่ยนะครับก็น่าจะได้กำไรสักประมาณ 10% นะถ้าใครถืออยู่แล้วก่อนหน้านั้นก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับถ้าใครซื้ออย่างตัวที่เราแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว TMB COF นะครับก็จะเป็นตัวของ H Share ที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ยนะครับก็น่าจะได้กำไรไปประมาณ 10% บวกๆนะครับก็น่าจะเป็น ช่วงที่ดีนะครับที่ขายทำกำไรออกมาบ้างครับสำหรับตัวของหุ้นจีนนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำช่วงนี้นะครับผมเปิด เดือนมิถุนายนมาเราจะแนะนำว่าขายทำกำไรจีนไปบางส่วนก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับก็ลดความเสี่ยงโดยรวมลงนะครับเพราะว่าของจีนเราก็ยังคงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจต่อไปนะอาจจะคงเหลือไว้ในพอร์ตบ้างบางส่วนนะครับตัวที่เราแนะนำอยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นตัวของ TMB COF นะครับที่เป็นตัวของหุ้นจีนฝั่งของ H share นะครับที่เราเห็นว่า sentiment ค่อนข้างจะดีครับ flow เนี่ยมันพอจะไหลเข้านะครับผมแต่ว่าขายทำกำไรไปบางส่วนนะได้กำไรมาสักประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วง2เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อนะครับเราก็แน่นอนอาจจะทำกำไรบางส่วนออกไปแล้วก็ติดพอร์ตไว้ในบางส่วนแล้วก็เดี๋ยวเราดูอีกทีครับถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมันดีต่อเนื่องเนี่ยนะฮะก็ค่อยเข้าไปซื้อต่อก็ยังไม่ได้สายครับผมเพราะว่าตลาดหุ้นจีนราคาหุ้นจริงๆไม่ได้แพงมากนะครับผมก็เดี๋ยวเราดูเป็นเดือนต่อเดือนไปแล้วกันสำหรับตัวของตลาดหุ้นจีนนี่ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับของตลาดหุ้นจีนสำหรับตัว ของ Eastspring ของเราอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับวันนี้ก็จะเน้นไปทางเอเชียเยอะหน่อยครับที่สหรัฐเขาปิดทำการไปนะครับผมก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานขอลาไปก่อนแล้วก็แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ